ย้ายไปไหน
เช้านี้ลุงกินอะไรมาดูกันนะครับ
มีโอกาสได้เป็น
เจ้าของรีสอร์ท
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ย่าไม่รู้ว่าแย่
เขาเรียกว่าอะไรเวลา
นะครับ
ผู้หญิงมาดูแลผู้ชายเขาเรียกว่า
แม่ศรีเรือน
ไม่ใช่ไม่ใช่จะเรียกแม่ศรีเรือนไม่ได้เป็นลุง
เป็นน้องเป็นน้อง
ขออนุญาตถ่ายรูปน้ำลุง
ยืน
เพราะว่า
โอ้ย
มันสูงกับต่ำอะนะขอกอดจังหวะเลย
โอ้เจ้ามาทีหลังเจ้ายัง
เออนั่นน่ะสิ
เอาอีกบาทนึง
ทีหลังเนี่ย
เร็ว
เอ้า
กอดอีก
เกินหน้าเกินตาไหมอะเกินหน้าเกินตานะเนี่ย
ก่อนระบาดบอก
ครับผมเอามาอีกแล้วจะกอดอีกแล้วเอากอดกอด
ไป
เดี๋ยวกอดได้ไงคนเดียว หนูนี่เติมพลัง
เอาอีกแล้วกอดอีกแล้วอ้าวกอดอีกแล้วอ้าวใครจะกอดอีก
ไม่เราเติมพลังนะลุงนะเราเติมพลังเราน้อย
พอแล้วหลายครั้งแล้วใครหลายครั้งแล้วอิจฉา เอากอดอีกแล้ว พอแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กอดคนเดียวกอดได้คนเดียว
เอาแล้วอยู่บ้าน
เกิดอะไร วินาทีแห่งการกอดนะครับผม
พอแล้ว
โอ้พอพอ
พอเฮ้อะ
พอเฮ้อะ พอเฮ้อะ
มีการอิจฉากันเล็กน้อย
อ้าว หมดแล้ว
เขาไม่ทำอะไรนะ
ก็ให้ลุง
ฮะ
มันจริงบอก
เข็มขัดขาด
คนละเม็ดใช่ไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ก็เป็นบรรยากาศความชื่นมื่นตอนเช้าวันนี้นะฮะทานข้าวเช้าด้วยแล้วก็นะฮะมาดูลุงมาถ่ายรูปกับลุงมากอดลุงนะฮะ
ไปธุระ
ช่องเนี่ยผมยืนมากับคุณช่องผมว่า มาเยอะมากยังไม่ได้มองกล้อง
โอ้ลืมเห็นตรงนู้นสวยมากครับ
ล้างมาเลยนะครับไกลบ้านล้างมาเลย ช่องไหนฮะช่องไหนฮะเนี่ย
ช่องปลายกุกกอกค่ะ
ช่องไหนให้
โอ้ลืมเห็นตรงนี้นะฮะวิวสวยมากครับ คุณมาทำรายการแถวนี้ครับคุณ
ถ่ายอันนี้ค่ะ
ขอฝากช่องด้วยนะคะเฟื่องบุญชู Channel
เฟื่องบุญชู Channel นะครับ
ฝากช่องพี่เสือด้วยนะคะ ขอบคุณ FC พี่เสือ
เฟื่องบุญชูมากี่วันแล้ว
เพิ่งมา
อาทิตย์กว่า
ยังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่ถึงอาทิตย์
4 วัน
มา4 วันแล้วก็ตามลุงมาเที่ยวที่นี่ด้วยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้นะฮะเป็นการคิดว่าทันการทุก ประเด็นทุกสถานการณ์นะฮะ
เหตุการณ์แล้วก็
อย่าบอกนะว่าคุณมาแอบกินในนี้ฮะ
ใช่มาชมเลยค่ะดอกต้นหมากเหลือง
อ๋อเขาเรียกอะไรนะ
หมากเหลืองค่ะ
หมากเหลือง
สวยมากค่ะ
สาวพรจะกินหมากเหลือง
ใช่ค่ะ สวัสดี
อ้าวคุณ
อ้าว
ไหนคุณว่าคุณจะกลับชลบุรีแล้วไงครับ
ไม่ได้กลับค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวกับลุงก่อนนะคะ
อ๋อเที่ยวกับลุงก่อน
ใช่
ครับผม
ช่องน้องชัยนะคะ ช่องน้อง
ชัย Channel
ชัย Channel นะคะ
อ๋อติดรถมากับชัย Channel แล้วก็จะกลับชลบุรีพร้อมกันอ๋อนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือ
ขอบคุณนะคะ
2ช่อง YouTube ใหม่นะฮะสาวออน Channel กับเฟื่องบุญชู Channel นะฮะ
ขอบคุณมากนะคะ
ช่วยติดตามพี่ๆเขาด้วยนะครับ
พี่เสือด้วยนะคะ
ครับผม
ขณมากเลยค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศนะยามเช้านะฮะเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไปเที่ยวกันต่อนะครับ โอ้ยลืมเห็นดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้สวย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  นี่ครับโอ้สวยมากครับเขาเรียกดอกอะไรครับ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม สวยจังเลย นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้เสือพาไปด้วยนะครับ